จะเอาอะไรนะครับ
เอกชน
เอกชน
เอาเอกชน
ยายจะเอาเอกชน อ๋อ คุณยายบอกไม่สนใจกับเลขอะไร สนใจเอกชนอย่างเดียว อ๋อ รัฐบาลไม่ซื้อ ซื้อเอกชน
รัฐบาลมันน้อย
รัฐบาลมันได้น้อย อ๋อ
ๆมัก
บริษัทไหนครับ บริษัทไหน
ไว้มักเอกชน
มาเอกชนบริษัทไหน
บ่ชอบรัฐบาลครับ
บ่ชอบรัฐบาล
บริษัทรัฐบาลมากเอกชน
รัฐบาลจุดนี้บ่บ่เป็น บ่ก็เลยชอบเอกชน
อืม อ๋อ คือไม่ชอบแบบรัฐบาลแบบนี้
เออ
ส่วนตัวนี่จะซื้อแต่เอกชนอย่างเดียว โอ้ บริษัทอยู่ไสเนาะบริษัทเอกชนบนไปซื้อนี่ไปนำก้นแท้
โอ้ยบ่บอก
อยู่แถวนี้ไหม
อยู่แถวอำเภอ
บริษัทอยู่แถวนี้ไหม
อยู่แถวนี้ไหม แถวบ้านโนนโคกสะอาดนี่ไหม
ไหนบริษัทอยู่แถวนี้ไหมเอกชน
เห็นนะหาบริษัทนะ
เออ
บริ
คนมีบริษัท
ศูนย์แปดเก้าเลขเก้าหนึ่งศูนย์มาแต่ไสมาเนี่ย
เอาปากกาเขียนก่อนเป็นอย่างนั้น
ตัวนี้ของลูกชาย
ปากกาเขียนก่อน
ของลูกชาย
ตัวนี้ของยายต๋อย
ของยายต่อย
ตัวนี้ของยายลำพอง
ยายลำพองมีแต่ยายทั้งหมดเลย
เรามึงเนี่ย ยายลำพองเรามึงในขันน้ำมนต์มื้อเช้า
เอาออก มักตัวไหนอ่ะ
พี่มักเลขเพิ่นบ่เลขละ
มักอยู่มักมักตัวสองตัวนี้แหละ
มัก
มักสองตัวใดครับสี่ไม้เบิ่งพี่สี่เบิ่งไม้เบิ่ง
มักสองสองตัวนั่น
ศูนย์เก้าสี่กับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าสี่ก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าสี่กับศูนย์เจ็ดเพิ่นมัก
จ้า
ศูนย์เจ็ดนี่อ๋อศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่ก็ศูนย์เจ็ดมักหลายบ่ใส่เลขลูกชายตัวใดครับ
ศูนย์เก้าสี่ เจ็ด
เลขลูกชายตัวนี้เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
เก้าหนึ่งศูนย์เลขลูกไส้ เลขลูกไส้ไปจะได้กว่าเลขลูกไส้มาแต่
ให้เพิ่นให้เพิ่นจกให้ให้
แต่ไม่ได้ เอาจกหายหาย
จ้างวดที่แล้วเพิ่นก็จกให้ได้เลขท้ายสามตัวสองเจ็ดเก้า
อืม
อ๋อสองที่เก้า
อ๋อ
งวดนี้สิมีศูนย์บ่
คันหายก็สิมีอยู่
ฮะ
<laughs> ถ้ามื้อเลขออกเจ้าของหายก็สิมีศูนย์อยู่
ว่าก็เรียกว่า
ปกติปกติหักเต
หายหายอารมณ์เสียนะ
ให้
อารมณ์เสียอ๋อก่อนนึกว่าแต่มือเจ้าของเลขออกหักก็เราก็ฟังผิดตัวซั่น
เอาอารมณ์เสีย
<laughs> บ่
สพ่อแต่เขาสวัสดิ์แต่พ่อคนว่าบ่ค่อยอยากมีอันนั้นน้ำเขาแล้วเนาะแม่
ไม่มีหยัง
โศกน้ำเขาฟังว่าให้เป็นหักไว้ได้จังได
นั่นละ หูบดี หูหาเรื่องมัน หูหาเรือ
เอาหัวหาเรื่องเอานี่เด้อครับ
อันนี้ว่าหูบ่หมา
ที่ผมได้ได้บอกไปแล้ว แต่ละเลขนี่มีที่มาที่ไป แต่ก็เอามาเขียนไว้แต่เลขมื้อนี้
กลมใหม่เนี่ย
อันนี้เลขผู้ใดก็ว่า
นี่ได้เลขเพิ่นให้
เลขล่างนี่ดิ
ศูนย์เจ็ดกับเพิ่นให้แหละนี่แหละนี่
นั่นล่ะ
อ๋อ
ตัวมองตัววงกลมนั่นตัววงกลมนั่น
ที่วงกลมใหม่นี่
อ๋อตัววงกลมดีๆเพิ่นวงกลม
จ้า
เออตัวตั้งทึ่งกับของ
ให้นี่
ของหมู่เพิ่นอันนี้แหละ
อ๋อของหมู่
นั่นนี่
นี่โดยเฉพาะ
ในงานนี่แหละ
ตัวก็เอาไปอธิบายเองตัว
ผมจะไปอธิบายเอาเอง
นั่นล่ะ
ก็ พี่ๆทุกคนก็ พอดีผมมาไม่ทันจังหวะที่เพิ่นส่งเนาะเพิ่นก็ให้ตัวเลขเยอะ
ตัวนี้ถูกอันที่บ่จุดธูปหม้องหม้องปูนนะ
จุดธูปหลวงปู่ศูนย์แปดเก้า
เออเออ ตัวนี้ของยายต๋อย
อืม
ครับ
ตัวนี้ของของยายลำยองหรือลำพองนั่น
อืม
ลำพองคำพ้อง
เออคำพองนั่น
อ
ลำยองมาวะ
ื
ห้าสี่ศูนย์น่ะ
ม ห้าสี่ศูนย์
ตัวนี้ของลูกเออของลูกชายข้อย
ลูกชายเจ้าทีที่ซักเขย่าน่ะที
หากอยู่ในวงการนี้เบิด
ไหนลูกของ
แม่น
เก้าหนึ่งศูนย์นี่ที
ลูกชาย
อืม
เอาอีหยังอีหยังที่จังหลายแถวบ้าน
โอ้ย
อ๋อตักเอา
เวลามานีเนาะ
จ้า
ตัวนี้ของผู้ใดก็
ของ
เลขเลขถูกปู
แม่เล็กถูกปูมื้อเช้านี้
อันนี้ก็เลขลูกไส้
จ้า
อ๋อห้าสี่ศูนย์เลขคันน้ำมนต์
จ้า
อืมเวลางวดที่นี่มักตัวใดส่วนตัวพี่มักตัวใดครับ
ได้เล่า
มักก็มักเลขเลขเลขเจ้าแม่นี่แหละ
อืม
น่ะศูนย์แปดเก้าก็งามอยู่
อืม
แล้วก็เลขลูกชายเท่านั้นแหละ
อ๋อเก้าสี่ศูนย์นี่มันบ่ครับผม
จ้า
อ่าขอบคุณครับพี่ขอบคุณเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนาะ
จ้าสาธุ
สาธุครับ
จ้า
ก่อนจะไปซื้อเหล้าวันนี้ล่ะข่อย
ไปโหลด เขาเป็นคนไทย
โอ้ยคือยังขี่เชืองที่
อ้ายเป็นคนลาว
สาวลาวงามได้
คนลาวคือบอกออกไปทางเขมรพุ่นน่ะ ฮะ
อ้ายเป็นคนลาวแอบมักผู้สาวเวียงจันทน์
เออไปโหลด น้ำมันแห้งเด้อเวียงจันทน์
เวียงจันทน์กับลาวคนละหม่องได้เนาะ
ดูสีกระไทย
บ่ฮู้ล่ะ
โอ้ต้องได้ละเอ้าวันนี้ละได้
อย่ามาจอง
จ้องเลยจ้องเลยจ้องเลย
นี่นี่นี่
ถามเมื่อว่าได้เลยหยังน่ะ
ก็เลยบ่ได้เอามาเอาแต่ขา สีสีทองคือกัน สีคือกันว่าเอาสีคือกันกับบ่ได้บ่มี เพิ่นสั่งให้ก็บ่ได้ก็เลยได้แต่ขา นั่นอยู่กองแขนกันได้ก็ได้กองขาไม่เอาติด ขาเป็นกองขากองแขนกองขา น้องเพิ่นให้คือตัวเดียวกันแหละน้องให้คือ ตัว
ไหนตัวใดถาม
เดียวกัน ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วที
เขาบอกว่าตัวบ่มา
มัวแต่ไปกินข้าวอยู่กับเก้านี่จ้ะ
กันมีศูนย์ละมั้ง อืม ก็หายไปศูนย์นั่นงวดได้งวดนั้นศูนย์ลาง
เด้อแม่จุฬามณี
ตัวเดียวกัน องค์ดีองค์กายเอ้ย ในอันนี้ปวดภายลูกหลาน อ้าวก็ได้แล้วก็ทำบุญเด้อหล่ะเด้อได้ได้แล้วก็ทำบุญทำทานเด้อบ้านเด้อหล่ะบ้านอื่นก็ได้
อืม บ้านได้ทุกทุกคนละทุกคนละ
อ่า นั่นแหละเออ
อืม
บาทสิบบาทมาซอยกันสร้างกันได้กันมาน
กันว่า ผู้ใดต่าง หลายก็ได้หลาย
วันนี้วันนี้ศูนย์จะมาเลย ศูนย์ใดตอนละเนาะ ศูนย์ใดตอนละเนาะ เอาแม่นๆเด้อเอาตรงๆเด้อศูนย์
คนได้ครับ
นี่ตัวนี้ได้จังหลง
ได้
นั่นว่า หลง
เอา
เต็มอยู่เท่าเนี่ย
คนใดเราเด้อครับ แต่ว่าอ่าเลขแม่จุฬามณีชุดสีเขียว
มีบ่เท่าบ่บ่มีก็ซื้อได้เนาะ บ่มีบ่มีบ่มี
โอ้ศูนย์เก้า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 เมียผู้ใหญ่บ้านเด้อ แต่ชื่อนี่หูจักโอ้เนาะ
แต่แม่ลงเด้อเอาแต่แม่ไปลง นึงบ่ได้สร้างเด้อเนาะก็มันได้น้อย
เฮาไป
อ๋อรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ครับแม่
หมู่บ้านเขาเฮาไปเฮาเอาลอตเตอรี่ไปเฮาก็ไปหาอีตรวจเฮาว่ากันถึงรางวัลที่หนึ่งเฮาสิเฮ็ดบวชล้านหนึ่งเฮาสิให้
รางวัลที่หนึ่งจะมาสร้างหอระฆังนะครับ ยังขาดหอระฆังอยู่แม่นบ่แม่
บวชล้านหนึ่งเฮาก็
นี่บ่ครับ รางวัลที่หนึ่งนั่นบ่ครับ
โอ้สาธุให้ตัวใดเด้อเฒ่าเด้อตัวใดมันหมานะมาสิจับมือให้ตัวใด
อ๋อรางวัลที่หนึ่ง
จับมือให้ตัวใดเออ
กันติบวชล้านหนึ่ง
เออนั่นเห็นบ่แบ่งไว้แล้ว
อืม
แล้วก็สิแบ่งพี่แบ่งน้องทำบุญทำทาน
หมาเด้อให้ยังตามถือเด้ อ
ล้านหนึ่ง
อืม
มันจักล้านนั่น
สามล้าน
ได้ไปสามล้านเหรอได้ไปสามล้านเหรอ
หกหกล้านถึงสิบสองล้านเอาสิบสองล้าน
ให้ลูกเขยจังละ
ฮะ
แล้วอยู่เก้าล้าน
จังล้านเมื่อกี้
สามล้านไปสามล้านล่ะ
ถึกสิบ
ได้สามล้านเหลืออยู่สามเหลืออยู่
เลย
โอ้ยนี่แม่
เลยเลยเลยอยู่เก้าเลยอยู่เก้า
เหลือเก้าล้าน อยู่เก้าล้าน
เก้าล้าน
เออ
ห้าล้านให้ลูกเคย
ให้ลูกเขย ห้าล้านให้ลูกเขยมันมา
สิเอาไปเฮ็ด ว่าเมียมันเข้าโรงพยาบาลดูป่ะนี่มันอยากได้เงินไปเฮ็ดหยัง
เอ้าไปเฮ็ดเฮียนตัวเนาะ
แล้วเนาะ
ไปปัวมันเองว่า
อันเพิ่นยังทำบุญได้เขาก็ให้ทำบุญได้คือกันว่ะ
เออคุณแม่ครับ คุณแม่อย่าว่าสันภาษีนะครับ จะแบ่งแต่ลูกเขยแบ่งคนอยู่ข้างๆนี่นะครับผู้ละล้าน
แบ่งหมด
ซ้ายขวาซ้ายขวา
นี่
แม่นุชได้เมียนผ้าขาวไว้ยัง
สิแบ่งสิปั้นให้หมดแล้วก็สิเอาไว้แต่
เขากำลัง
ปั้นมรดกไว้ให้ลูกแล้วกับหลาน
อืม
เห็นไปจะหกล้านหกล้านเก้าไว้เนาะ
บ่
ใส่ลูกเขยคนไหนลูกเขย
ฮะ
ลูกเขยเจ้าคนใดเกาะ
มันก็หาบ่เห็นคือกัน
ลูกเขยเล่าเท่าเสือขาวเนี่ยนะบอกว่าจะได้ห้าล้าน
แล้วแนวหาลูกเขยบ่เห็น
สองล้าน